ชื่อไรล่ะปอตี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าเหมือนหน้าผิดติดเลย นี่ชื่ออะไรไม่ทราบก็ได้
ผมดีเจน้องยอดชายครับ
แหมเอ้ยป้านก็แนวแล้ว หน้าตาปิ้วปั้นปากเด็กเว้งตั้งแต่กินข้าวตองนี่นะ
ผมเท่าแต่ใกล้นี่ครับไม่เคยกิน ส่วนมากบอกให้คนอื่นกินแต่ผมไม่เคยกินครับ
ไม่ค่อยจัดรายการแล้วน้องไอ้ยู
จัดครับตอนนี้จัด
อยากจะฟังเพลงเอกใจ
อ๋อไม่มีครับมีแต่เพลงของน้องเดียวครับ
กูติ้มตาบอลมันนั่งเดียวมั่งเพลงกันนะ บัวเอฟเอ็มยังอยู่เลยไหม
อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ยายตรงนั้นยายไปไหนครับยังอยู่นะครับ
ที่ใกล้ข้าวแกง
ครับครับครับ
น่าน้อยตุ่มเมย บองตรง แต่กูไปกินแล้วแกงปลาดุกบองเอียด นี่ถ้าพูดถึงร้านน้องดีเจยอดชายที่ชอบมากเลยคือแกงหัวดกหมู ร้านมึงนี่น้องชายยอดชายนะจะไม่มีวันตกอับ
ทำไมไม่ทราบครับ
มึงไม่ออกลูกกา กูไปตึ้งตักขึ้นมากินแกงติดโดกหมู แล้วโดกก็ ไม่มีหมูติดมาสักนิดเดียว กูเกี้ยจากตัวกัดลงใต้ตุ้นกัดลงใต้โตมาเดินจึ้ง ผมกินหมามาน่ากินแล้วนะกับโดกมัน ไม่รู้ว่าพอแกงเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วล้างโดกันมาแกงโตแล้วนะอย่างนี้
ไม่มีครับร้านของผมเป็นร้านที่มีคุณภาพครับเพราะว่าผมจะต้อง ทำอะไรให้มีคุณภาพนะ
นะ
ดีเจนะครับดีเจ
ทำไมนี่เป็นดีเจกันเป็น ไอ้พอแรงเป็นตอนเป็นดีเจกันนักมาแล้ว คนนู้นกันดีเจคนนี้กันดีเจ คนนั้นกันดีเจ วันนี้พี่น้องอามีมากับอาอ้าวแต่ว่าอยากไปห้องต้องชมห้องต้องนั่นนี่
อ๋อจะไปชมห้องส่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้ห้องส่งมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่กันครับ
ฮะ มีใครอยู่อ่ะ
ในห้องส่งกับมังออนเอออกอากาศอยู่ครับตอนนี้รายการของดีเจยอดชายถ่ายทอดสดครับ
นี่ น้องอย่าตั้มวันลั่งนะมันเนี่ยเป็นการว้าแต่เราใจงบประมาณเปลืองหวารถเปลืองมันงบเปลืองมันนี่น้องจัดรายการมันนี่กับเปลืองมัน ปัดเรือกับใต้ตอด ไม่ใช่ใต้ตอดธรรมดาใต้ตอดต้นน้ำอย่างนั้นเปลืองมันใต้โอ้
ไปเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาดีเข้ามาในสถานีวิทยุ
นั่นไป
เชิญครับเชิญครับ
ยังไปเลยมาจากไรแก่หดว่าเนี่ยกูมา แต่แม่งเครื่องบินนี่เที่ยวหัวกูได้ตรงนี้
ใกล้ๆถึงแล้วครับ นี่ครับตอนนี้นี่แขกผู้หลักผู้ใหญ่ต่างหนังอยู่เชิญเข้าไปหานะครับเดี๋ยวผมพอดีต้องไปประชุมเรื่องโอต้องตอนนี้ก่อนแล้วครับ
นี่ให้เราได้
ครับครับ
เพลงไม่เอกชัยมาแล้วนะ เขาเป็นแฟนเขาหรือว่าเราเป็นโจ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดการเปิดของบางของแกไว้
กูเจ็บตาหนูอยู่เนี่ย